สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรขนมฟักทองค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหอมหวานกำลังดีนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรหวานน้อยแล้วก็แป้งน้อย เราก็จะได้สัมผัสเนื้อฟักทองเน้นๆเลยนะคะทำง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกค่ะนำฟักทองไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนำไปนึ่งด้วยไฟแรงประมาณ 20 นาทีถึง 25 นาที นึ่งเสร็จแล้วเราก็จะนำมาบดแบบนี้ค่ะ บดตอนร้อนๆนะคะ ก็จะบดง่ายค่ะ เราจะไม่บดให้ละเอียดนะคะ บดพอหยาบๆค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ น้ำตาลอยู่ที่ 150 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชานะคะ ความหวานสามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่แป้งท้าวลงไป 80 กรัม ตามด้วยแป้งข้าวจ้าว 80 กรัม แป้งมัน 60 กรัม ใส่กะทิลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดค่ะ กะทิทั้งหมด 250 ml นะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นลงไปค่ะ เราจะเหลือไว้แต่งหน้านิดนึงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการห่อนะคะ วันนี้เราก็จะห่อใส่ใบตองค่ะ ใบตองเราก็นำไปตากแดดให้นิ่มนะคะ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ นำใบตองมานะคะ ตักขนมลงไป1ช้อนค่ะ ตามด้วยมะพร้าวนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบค่ะ วันนี้เราก็จะห่อกันแบบง่ายๆค่ะ อีกรอบนะคะ นำใบตองมา1ใบค่ะ ตักขนมใส่1ช้อนค่ะ ตามด้วยมะพร้าวขูดเป็นเส้นนะคะ ห่อกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะห่อส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ค่ะขนมของเราก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการนึ่งค่ะ เราก็จะตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำลงไปต้มน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเดือดดีแล้วเราก็จะนำซึ้งขนมมาวางเลยนะคะ ปิดฝาหม้อค่ะ นึ่งด้วยไฟแรงประมาณ 25 นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกดีนะคะ ค่ะสำหรับขนมฟักทองของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ เรานึ่งด้วยไฟแรงประมาณ 25 นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกค่ะ สุกได้ที่แบบนี้เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ขนมฟักทองของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สีสวยหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหอมหวานกำลังดีค่ะ ก็เป็นเมนูขนมไทยอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เวลาทานนะคะก็จะได้สัมผัสเนื้อฟักทองเต็มๆ และที่สำคัญคือแป้งน้อยหวานน้อยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าอร่อยมากๆ ไม่ผิดหวังแน่นอน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ